นี่นอพี่น้องหูบกันสิประมาณนี่นอเดี๋ยวเช้าหูบต้นให้เบิ่งก่อนตัวนี้หูบต้นยีนในคุกตัวนี้หูบยุงเทพตัวนี้เอาตัวนี้ก่อนตัวนี้แต่ข้าวได้ลูกใหม่ๆลูกคอยซื้อนูดีนี่ยุงเทพวัาดีพี่น้องแี่ ແປແດກອີ່ຫ

กล้ามากและไอ้พู้ชอบมากไปครับทเปนยัเไบทำเป็น ใจเมียก uhm. hmm? ูว่าหาเงินให้มึงบ่ฮะไข่เออมันใหวกูเงินให้มึงบ่บ่น่ะเอะมึงเดาหองไปเขาให้ไปะกินมจ่ะไม่ชามันแนะว่ไหวบ้าไอยากกินเิ ่เราผากันด้วยกระเข้าขออยัไขายมึงถือเลินกมันบออเออสองพันอวนเช่นหกพันมักหักเอาพันกรทาะหา,ายโอเคมันแชดมาแนวนี้แ็นบอกตัวว่าฉันก็ป่านี่สบายดีก่อนขยังขายยู่สบายดีบ่าพ่ง

จะเยียนะแตกว่แะแพวกแที่เวี่กวางมว่าปากลงง่าเปิดแปูคนดียวเฮ้ยโอ้ยแดงมุนนี่จดวนันเกยรอเไรกินมาตูมไก่ฮะแ่บบ่ล่ะ พี่หลอกบ่ขึ้นี่พี่หลอกใช่เี่งกวอไม่บ้าในบัวอ่บแม่ไป่แม่ไปอวมึงไปข้างไปมึงไปขางไปมงไนต้นงับ แต่บ่จิ้ายลี์เฮียเลยคนละแกน <c oughs>

แสบพี่น้องยังแสบอยู่บนวงเพบดก่อนพอจะสมแม่ตอนมวงมาซ้องหน่อยพี่น้องเนี่ยเชียวหูไม่เบิ่งเบิ่งปะหูตอนทีคอยอยู่ข้างในต้องคอยถิดคุก และก็หูบต้อนที่ข่อยแบบยุงเทพหูบกับลูกซาาข่อย,อยเดี๋ยวจะหูบไปเบิ่งเด้อพี่น้องเด้อเบิ่งเด้อเพราะว่าหูบนี่แม่ข่อยเอาห้ข่อยว่านนี่กับซมูโน่ขั้วเก่าข่อยที่ข่อยอยู่กับมียไอกโตทีวา่าข่อยเรานักเล็กมีความผักดม,มดีได้เส่็เบิ่งเฮ้ยไม่จำหม็น เอ่พี่น้องมีสมบัโน้กขวามีอผูกหอยเล่าเรื่องดักเลื่งมีกมผักตัวอยู่คาแป้งมีหูเดี๋ยวใส่เบิ้งได้พี่น้องสี่กองล้างให้เบิ้งได้หนี้นอพี่น้องหูกับสประมาณนี้นอเดี๋ยวเช่าหูตัวให้เบิ้งก่อนตัวนี้หูต้นอยู่ใน,นคุก ต้นนี้หูยุงเทพต้นนี้เอาตัวนี้ก่อนตัวนี้แต่ข้าวได้ลูกใหม่ๆลูกคอยซื้อนูดีนี่ยุงเทพบคอยได้นี่พี่น้องตอนนี้คือว่าแล้วนำหนักหาสิป่ายแล้วตอนนี้ยังรออยู่ได้พี่น้องเลยพอน้องแต้งได้นี่ไลยเสือลายสกอตใส่นาฬิกาใสโก้ผมได้หนิเลยรอพี่น้อง ตัวนี้ประมาณปีสองพันหารอยอ,อะไรว่าไห้าสิบสามนะประมาณสิบสิบสามปีที่แล้วสิปีที่แล้วเนะาะตอนนี้คอยกระเสียนอยู่ประมาณสักสี่สหาปีนี่แหละเนาะลูกคนกรุงเทพเมียกรุงเทพนี่บันดนี้หลังจากขับเขื่อนมาอีกแค่หน่อย ตอนนี้คัดจือบัพิษหนีไปเที่ยวสะอ่ำบ่วะเออบัแม่ไปบางแสนนี่ลูกคอยอันนี้ชื่อเต้ไอเต้บ้านอยู่พิกษมซอยห้าปดอันนี้พี่นมเด็กอ่อนนุตออนนุษซอยสามเด็กวัดใต้อันนี้กรพีพิกษมห้าแปดอันนี้เราเป็นผีเคยเราเอาเอือยคอยเอาหนองนี่พี่นมถ้าเกิดว่าผู้ได้อยู่ของเปิม อยู่ของไผ่นี่สิหูจักเล่าขนออกมาใหม่ๆเราคนรุงเทพแท้ถือกุกบอยพี่นมนี่เอเต้พี่เกษมหับแปดนี่ข่อยนี่ลูกสาวข่อยเนาะพี่น้องมีสมัยหนึ่งข้าวอยู่ไทยเนาะบ้านนี้มาว่าเรื่องตอนปีสองพันสิบสี่สิบหาพี่น้องขออนุญาตเด้อโอ้ยบ่ได้ปิดหนาไว้เว้สีบบอก็เป็นไผ่นี่แต่เกิดคนแถวนี่ก็สิีหูแน่ขออนุญาตเด้พอ,ดพอพ่อเด้อพ่อพุณี่ มีออกซื่อคนไหนบ่นี่เชียปย่ยเรางามเอ้ยสารวัตรสรุปไปม,มิตรักโทษบดหนังนํำกันนี่ตอนนี้อยู่ในขุกเนาะอยู่ในขุกเป็นนักโทษนี่บอยง่ายเราเป็นนักโทษบูแมนว่าข่อยสีเหล้าว่ะความายเป็นนักโทษบดสีคนนี่ผู้นี้บูแมนนักโทษผู้นี้เป็นผู้ต้องหาบุทันตัดสินเนาะขออนุญาตออกสื่อกัได้เพราะว่าเขาเย็นหนาเขาก็ชิหูเลย,เลยนี่ พอเครื่องโพข้าเครื่องเรางามเนาะมีหัวหน้าป,ปย่ยนี่พอดมน้องหินผู้นี้คดีฆาตกรรมนี่โทษมีโทษโคตรฮาปี้คอยกับฮาปี้เนาะมาเบิ่งด่านนี่ปึ๊บเดือนนับกั้นนี่มีแต่นักโทษเบิดน,นี่พี่น้องหุ่นลาบไล่ผมจะสมัครขึ้นเจ้าหน้าที่นี่เด้อทางล่างนี่เป็นกระเพงขุกกระบอกสูงมาได้ประมาณซี่เมตรนี่แหละกระเพงขุก อยู่ในคุกแแท้ที่ตอนนี้เป็นนักโทษเลยนี่บักนูบักนกไงนี่โทษเจ็ดปีนี่ก็เส้นโปรยหาปีนี่ก็่อยเนาะตุ๋ยและพี่น้องเนาะสภาพอยู่ในคุกบังการแต,งต่งโตเนาะประมาณนี้พี่น้องเดีย๋ยวใส่เบื่องตุวนีสมนุนุขว่าโอ้ย,ยังลงเรืออยู่สมนุนุขั้วก็เมียผู้อยู่ทาแตงต้อคอยเล่าเรื่องที่ว่านักโทษมีค้อไอ้นะนักเลงมีข้มผักอันนี้ก็เมียผู้นี่เนาะ ซื่อทิ้งน้ำสกุลโคตรมานี้ผมได้พี่น้องเลยเนาะมี่คอยพอนสมพอดจะตลาดเนาะประมานนะเนาะพี่น้อ,นองวันเดือนปีเกิดนี่กับบถือเกิดยังวันที่ชิมหาเดือนเจ็ดปีกับแปดเก่าบแม่นพี่น้องพิษขอไปเกิดแปดเก่าเกิดแปดเก่าจะแันได้อายุหน่อยเด้นเนาะพี่น้อ,นองเนาะ กรสประมาณนี่น้องพี่น้องกระสิประมาณนี่นนนหกเกูเกาา่าๆถือว่าหาบเห็นด้นเต่บบางค่อยออกมาเนี่ยแ,แต่ค่อยก็ตักเสื่อมอวใจอีแมลแล่เราหายว่าน,นี่เราเห็นเนาะเก็บใบไปอยังดีที่ระลึกเ <c oughs> <c oughs> บิ่งสภาพคนอยู่ข้างใน <c oughs> พี่นอ้องเอฟซีท <c oughs> ั้งไทยคุกเล้าก็คุกไทยคือกันอยู่บ่เบิ่งคุกเล่าเนี่คขันแตกโต <c oughs> บังเนี่ยก็จะหลานอยู่ <c oughs> เอาชิประมานนี่น้องพี่น้องน้อขอขอบใจสบายดีบายยาิ <c oughs> ย้งเงเลยยิงเงยเอาไปเห็นยังแหละมาไคร่ร้ายไปเลยสองพันพสองพเปอร์เซ็นต์มี่้่หม้อยากกับสิวหัดมึงมาไปหาเอง ซีโต้สองพันตละหาลอยพี่น้องใช้กระปอมม้อม่มอนน่ใช้บอยาเนี่ยบอนอะรกระป้อมไฟบ่อนะบูสองพันนี่รุดแน่บ่ได้บ่เอาท้าป <laughs> ัญหาเนาะมดจกสองพัน <laughs> พี่น้องตัวละอยกีบ <laughs> ปลาลอยกีมันใส่มาได้แล้วคูเมื่อนี่มีโตัสองพันเนาะอ้าวสองพันกับสองพันเว้ยกไปซื้อไปเสียแน่เอาเก็บโต๊ะถ่ายคลิปไปเนาะ